เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆมาชมเลือกซื้อนะครับ บ้านพร้อมที่ดินครับบรรยากาศดีรอบๆก็เป็นแปลงเกษตรครับไม่แออัดไม่วุ่นวายนะครับ ตัวบ้านมี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องโถงครับบนพื้นที่ หนึ่ง งานกับอีก ห้าสิบ ตารางวา แต่ละห้องสภาพดีครับสวยสะอาดกว้างขวางพร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะครับ ติดถนนคอนกรีตด้วยนะครับ เดินทางสะดวกสบายเฟอร์นิเจอร์นี่เจ้าของก็แถมให้นะครับ ไฟฟ้าประปาครบครับหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย พร้อมอยู่อาศัย ตัวที่ดินห่างจากอำเภอแค่ สี่ กิโลเมตรเท่านั้นเองไกลตลาดใกล้ร้านค้าใกล้แหล่งอำนวยความสะดวก ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ มาชี้เป้าให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สนใจก็ไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจกันก่อน อยู่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เจ้าของขายเองในราคาเพียงหนึ่งล้านห้าแสนบาทเท่านั้นครับ คุ้มๆบ้านหลังใหญ่พื้นที่กว้างครับ บรรยากาศดีโปร่งโล่งสบาย เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วย สวัสดีครับ